ไม่รู้แล้วแต่
แล้วแต่ขนาดมัน
วันนี้ดูปลาไหล ในตลาดนัดนะแม่ค้าเขาขาย
เอาตัวเล็กตัวใหญ่ล่ะ
กิโลละ300ทุกคน วันนี้ ปลาไหลหลายตัวเลย มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ ปลาไหลเลื้อยไปเลื้อยมาอยู่ในกระมัง ในตลาดนัดวัดแถวบ้าน ปลาไหล กิโลละ300ทุกคน
ตรงนี้ตัวใหญ่ ใหญ่กว่าใครตรงนี้ตัวใหญ่มีตัวใหญ่ด้วย
ปลาไหลเลื้อยไปเลื้อยมาอยู่ในกระมัง ในตลาดนัดวัดแถวบ้าน